ແມ່ນປາຫຍັງ? ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະພົບກັບນ້ອງໄມກິງອີກຄັ້ງເນາະ. ຕອນນີ້ນ້ອງໄມກິງກໍຢູ່ທີ່ບ້ານບ່າວເພີນ. ຄລິບນີ້ຄົງຈະເປັນຄລິບສຸດທ້າຍແລ້ວເນາະ ທີ່ນ້ອງໄມກິງຖ່າຍຢູ່ນີ້. ບາດດຽວນ້ອງໄມກິງກໍຊິເມືອແລ້ວ. ກ່ອນຊິເມືອກໍພາກັນໄປເລາະບ້ານກ່ອນ ເມືອຕອນຄ່ຳຕອນແລງ. ນ້ອງໆກໍນຳນ້ອງໄມກິງມາ. ລົດລະ ບໍ່ທາປາກແດງລະ. ທາບາງຄລິບ ບາງຄລິບກໍຈົ່ງແດ່.
ຕົວນີ້ນະມັນຍັງງາມຮະ ຫາງມັນຍາວ.
ເປີ ມື້ນີ້ວັນຫຍັງ?
ມາ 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 ຊິໄປແວະຊື້ຂະໜົມກັນ. ຄັກແຫຼະງານນີ້ ຍ່າງໄປແລ້ວ.
ເພາະວ່າກູບໍ່ນອນວຽງ.
ທ່ຽວບ້ານນີ້ເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍ ທ່ຽວໃຫ້ມັນພໍ ບໍ່ດຽວກໍຊິເມືອໄດ້ເມືອ.
ກໍບໍ່ບອກ ມັນຈັ່ງບໍ່ເປືອງເງິນເນາະ. ເອົານີ້ຊະ ດຽວຂ້ອຍຊິໂທບອກໄອ້ໂລ.
ສາມຄົນ ສາມຄົນກໍ 2 ໂລ.
แสนเขากินหกคน อ่ะ กินเจ้าหกคนเจ้าโลบ่พอ
เมื่อคืนนี้เขาก็ยังกิน กินเท่าไหร่กินกันนั่น
สามสุด
กินกันสามสุดคนละ70,000คูณหกคนบ่
เฮ้ย
เขาก็ยังเหลือกินเขา
เฮ้ย
เอาไอ้โลนี่นะ
ฉันก็บ่กินได้เขากินเมื่อคืนนี้แล้วเด็ก
ไปใส่สโต๊ะซับ
บ่ร้อนก็บ่ขึ้นละเมื่อย
ตัดเอาเป็นท่อนเป็นท่อนนี่เอาประมาณ20 เส้น20 เส้นน่ะไปโค้งข้างๆโค้งพี่น้องไอ้ต้นเดียวนะ
ส่วนนั่งยายสำนี้
หัวฟูแล้ว
มันเป็นต้น ต้นอะไรเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นคลิปสุดท้ายของบ่าวเพิ่นที่ว่าเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนี้ อยู่หมู่บ้านบ่าวเพิ่น
กับคลิปสุดท้ายอยู่แล้วเพราะว่าสิกลับแล้วเด้
ไก่มันเป็นไก่มันไปเด้ เห็นไอ้นางเขาบอกว่าไปจับเอาแม่ซะมันคือไปพุทธว่ะมันมุดมันคือไปพุทธ มันเอาพิษตัวว่ะ
น้องไม่จริงเห็นป่าอยู่ลุ่มนี่
ฮะ
เมื่อวานนี้น้องไม่จริงมาตกเบ็ด อุ้ยทุกคนป่าไล่ไล่ ป่าไล่อยู่ก็ เป็นนอกสระน้อยๆแต่ว่าเลิก บ่เป็นป่าเลี้ยงอันนี้เป็นห้อง ที่เขาปล่อยน้ำลง มีตัวยังใหญ่ๆอยู่ครับ แล้วเขาก็เดินตาม คันซะแล้วปลาที่เขา กูเขาโคกหมดบ่มีปลาออก น้ำเรื่องก็เลยบ่เห็น แต่ว่าปลาลอยน้ำวิวไปมาอยู่ ตัวนึงอยู่นี่
วันนี้มากิ้งไส้อยู่นี่ติ
โดย ว่านี่ก็ใส่อยู่นี่แหละเอ้ยฟาร์มเบิ่งแม่ว่าจะมีปลาตัวใหญ่ๆออกมาเลย เลิกก็เบิ่งแบบนี้คือเลิกก็
ซาเอาล่ะ
สามันเข้าหูมาแล้ว ตัวนึงอยู่นี่ สองตัวอยู่นี่ เห็นได้ยินน้องกินว่าความมุดลงไป ที่ออก ตัวนึงอยู่ทางเทิงเลยสองตัว สามตัว มันเป็นห้องว่าเราไม่กินว่าความดังแล้วมันสิได้ยิน มันก็สิบ่ออก อยู่หันไกลสองตัว ເປັນຈຸປາກັງປາຄໍນະ ບໍ່ແມ່ນປາລ້ຽງ ບໍ່ແມ່ນປານິນຫຍັງ ເປັນປາກັງປາຄໍ. ວານນີ້ນ້ອງຈິງກໍມາໃສ່ໄດ້ຫຼາຍໂຕຢູ່. ຕອນນີ້ບໍ່ຄວາມກໍມຸດລົງໄປໝົດແລ້ວ. ນ້ອງແມ່ຈິງກໍບໍ່ມີເວລາຫຼາຍເນາະ ຕອນນີ້ກໍຊິຕ້ອງເມືອແລ້ວ. ໂດຍ. ອັນນີ້ກໍແຕ້ມໄດ້ງາມຂະໜາດ ແຕ້ມນຳກຳແພງເມືອ ບໍ່ແມ່ນ <laughs> ກຳແພງເຮືອນເນາະ ກຳແພງເຮືອນ ຫຼູຫຼາຢູ່. ລາເທເລີໄປແລ້ວ. ຊິທ້າລາໄຟຢານີ້ ຊິທ້າລາໄຟຢາ ເອີຍຟາມ ເອີຍຟາມແດ່ ໄອ້ເພິ່ນແດ່ ເອີຍຊິເມືອແລ້ວເດ. ໝູຕາບູທີບຸນຕາກູສັນດູ ໂອ້ ຕະຫຼົກ ບໍ່ມີອາລົມລະ.
ໂອເຄ ຄັນນີ້ເນາະ.
ຈ້າຈ້າ ຈ້າຈ້າ ເອົ້າ ແກະບໍ່ໄດ້ ເອົາໄປໃຫ້ອາຟາມແກະໄປ ໃຫ້ອາຟາມແກະ. ນັ້ນນະ ປ່ຽວນ້ຳນົມນະປ່ວຍ ໄປ ໄຟອອກໄປຫຼັງໂຄ້ງ ໂອ້ ທຸງເກົ່ານະ ໄຟ ໄຟນະ ກ່ອນນະ.
มาเจน้ำหน้าตัวมาเจน้ำหน้าแล้วนะ น้องเพิ่นน่าฮักอยู่เลย ปูย่าตัดผมหน้ามากลมๆ น้องเพิ่นยังบ่ฮู้ว่าน้องไม้กิ้งถ่ายเทื่อ เบิ่งหน้าตาน้องเพิ่นตอนฮู้ว่าน้องไม้กิ้งถ่ายสิเป็นจั่งใด แอบท่าใส่กล้องอีก ตอนนี้ก็เลาะบ้านท่ຽວຈົນອ້ອມແລ້ວ ก็สิกลับมาเฮือนแล้ว ກັບມາເຮືອນແລ້ວ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ນ້ອງໄມ້ກິ້ງກໍມາພາທຸກຄົນທ່ຽວບ້ານອ້າຍເພິ່ນເປັນຄັ້ງສຸດທ້າຍກ່ອນນ້ອງໄມ້ກິ້ງຊິເມືອເນາະ. ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມນ້ອງໄມ້ກິ້ງ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງໄມ້ກິ້ງຖ່າຍຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງໄມ້ກິ້ງກໍຂໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ບາຍບາຍ.